ครับกับผมพันตำรวจเอกธีรศักดิ์เจริญศรีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรัตนบุรี นะครับในช่วง เทศกาลปีใหม่นะครับ7วันอันตรายนะครับ ทาง รัฐบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับตำรวจภูธรภาค 3ตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์นะครับ ได้ สั่งการนะครับและมีนโยบายต่างๆนะครับให้ เจ้าที่ตำรวจ ดูแลความปลอดภัยนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในการเดินทางสัญจรไปมาต่างๆและผู้ที่ท่องเที่ยว ไปในที่ต่างๆนะครับ ในด้านอาชญากรรมนะครับเราก็จะมีโครงการต่างๆนะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ได้กำหนดนะครับให้ ตำรวจนะครับพวกเราทำก็มี อย่างเช่นนะครับโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจนะครับฝากบ้านไว้กับตำรวจนะครับและโครงการ เพื่อนบ้านนะครับเตือนภัยนะครับ และใช้ภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับ ทั้งอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ การมีส่วนร่วมภาคประชาชนนะครับในการเตือนภัยนะครับช่องทางที่ แจ้งให้กับเจ้าที่ตำรวจนะครับเราจะใช้ช่องทางหลักก็คือการโทร 191 นะครับซึ่งจะโทรเข้าศูนย์ ของ ตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็จะวิทยุกระจายนะครับมาถึงที่เกิดเหตุเจ้าที่จะไปถึงที่เกิดเหตุโดยเร็วนะครับเมื่อแจ้ง 191 นะครับ แล้วส่วนเรื่องการจราจรนะครับส่วนเรื่องการจราจรนะครับเราก็จะมีนะครับนโยบายการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับต่างๆนะครับเพื่อ ลดอุบัติเหตุนะครับลดผู้กระทำความผิดต่างๆเกี่ยวกับการจราจรที่จะให้ทำให้เกิดอุบัติเหตุและยังมีจุดบริการประชาชนนะครับให้ประชาชนแวะพัก ดื่มน้ำดื่มท่านะครับแวะดื่มกาแฟนะครับมีกาแฟมีน้ำมีผ้าเย็น นะครับเครื่องดื่ม บำรุงกำลังนะครับ บริการประชาชนนะครับในจุดบริการ นะครับต่างๆที่เราตั้งอีกทั้ง ได้ร่วมกับฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ ตั้งด่านชุมชนนะครับตามเส้นทางหลักต่างๆนะครับเส้นทางหลักต่างๆนี่เราจะให้ ทางฝ่ายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับและกู้ภัยต่างๆนะครับ มาช่วยกันในการตั้งด่านชุมชนเพื่อสกัดกั้นผู้ที่เมานะครับในหมู่บ้านในอะไรออกมานะครับก็จะให้ ผู้นำชุมชนต่างๆนะครับมาคอยช่วยนะครับถ้าห้ามกันไม่อยู่ก็ให้แจ้งเจ้าที่ตำรวจนะครับสายตรวจต่างๆนะครับเราจัดกำลังลงพื้นที่เต็มที่ครับทั้งจราจรและสายตรวจนะครับ นะครับและอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับในการลดอุบัติเหตุนะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้ แจ้งมาแล้วว่าให้ ลดอุบัติเหตุทำยังไงก็ได้ให้ทุกพื้นที่นะครับลดอุบัติเหตุเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะครับ ให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะครับก็ เราก็มีนะครับในการ กวดขันวินัยการจราจรนะครับใน10ข้อหาหลักนะครับถ้าข้อหาหลักๆจริงๆที่เรากวดขันจริงก็หนึ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุมากก็คือเมาไม่ขับนะครับอันนี้ตำรวจเจอจับจริงครับขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับขับรถย้อนศรนะครับ เราจะ ขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนต่างๆเนี่ยเราจะดำเนินการเต็มที่ครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับเห็นเหตุอะไร เห็นเหตุ ทั้งเหตุเกิดการก่อเกิดอาชญากรรมต่างๆนะครับการ ยาเสพติดการจะมีการลักขโมยบ้านตรงข้ามบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนบ้านเตือนภัยอย่างเงี้ยให้แจ้งตำรวจให้แจ้ง191นะครับได้ทันทีเห็นคนขับรถไต่ไปไต่มา ก็ แจ้ง191ได้ทันทีนะครับ ครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับที่จะเดินทางสัญจรไปมาก็เดินทางด้วยความปลอดภัยระมัดระวังนะครับก่อนเดินทางก็ตรวจสภาพรถให้ดีนะครับสภาพรถต้องพร้อมนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องพร้อมจริงๆก็คือสภาพคนก็คือผู้ขับขี่รถต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับไม่ใช่ดื่มกันมาเต็มที่แล้วก็มาขับรถพอถึงนั้นแล้วก็จะเพลียและจะมีอาการหลับในนะครับทำให้ตัวเองและญาติที่มาด้วยอีกทั้งผู้ที่สัญจรไปมาก็ได้รับความกระทบกระเทือนด้วยครับ เรื่องใน วาระดิถีขึ้นปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับกับผมก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่ทุกท่านเคารพนับถือโปรดจงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา ทุกประการนะครับมีความสุขกายสุขใจ นะครับและที่สำคัญก็คือสุขภาพแข็งแรงครับครับสวัสดีครับ